สวัสดีครับพวกเรา chadol Official ใน EP ที่ 15 นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวหนึ่งในลาย Shadow ตัวนี้นะ เป็นหนึ่งในลาย Shadow ที่เป็นลายหน้าหลังนะครับ จะเป็นเงาเงาแบบนี้นะ แต่ตัวนี้เป็น OVP นะครับ สกรีนยันแขนนะ เป็นจะเรียกว่าไงดีอะ Shadow มอไซค์สีม่วงฟ้าละกันเนาะ เป็นลายหน้าหลังนะครับ นี่เป็นลายหน้านะ ตัวนี้เป็นลายหลัง จะคล้ายๆลายทะลุนะครับ แต่ไม่ใช่นะ เราไปเข้าสู่ขั้นตอนของการ detail กันเลยนะครับ ว่าตัวนี้ไซส์เท่าไหร่ต่อปีอะไรอะไรประมาณนี้นะ เริ่มกันเลย วัดอกก่อนเลยนะครับ ตัวนี้อก 21 นะครับ 21.5 นะ นี่ดูตรงนี้นะครับ 21.5 โอเวอร์ได้ประมาณ 22 นะครับ แล้วความยาวมันก็จะอยู่ประมาณสัก 29.5 นะครับ เลยมาขีดหนึ่งนะ แต่เราตีเป็นจุด5เลยละกัน ตีสั้นๆไปนะครับสำหรับตัวนี้เป็นงานป้ายเย็บใต้หมอนนะครับ นี่นะ เป็นป้าย Looney Tunes เย็บใต้หมอน นี่นะครับ ใต้ป้าย แล้วก็จะเป็นป้ายรองใส่รายละเอียดไว้ว่า make in อะไรอะไรมาเนี่ยฮะ ตัวนี้ตอกปี 1995 นะครับ มาเรามาดูที่ตรงตอกปีที่เสื้อนะครับ ตัวนี้ก็ตอกปีตรงกันนะครับตอกปี 1995 เช่นกันนะ โอเค แล้วเราไปดูที่สกรีนนะครับ ตัวนี้อาจจะมีสกรีนแตกร้าวนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ แต่แตกไม่เยอะนะ แทบจะมองไม่ค่อยเห็นรอยแตกร้าวเลยนะครับ นี่สกรีนยันแขนเลยนะครับ มีม่วงบางๆ ตรงปลายแขนนะ เป็น OVP เช่นกันนะครับตัวนี้นะ แล้วก็สุดแขนอีกด้านหนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับตะเข็บแขนนะครับ เป็นตะเข็บเดี่ยวนะ นี่นะครับ ด้านในก็จะเป็นรอยเย็บของตะเข็บเดี่ยวไม่ได้ทับแขนมานะครับ เป็นรอยเย็บเดิม แล้วเรามาดูที่ชายกันนะครับ ตรงชายก็เป็นตะเข็บเดี่ยวเช่นกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีขาดข้างรูนะครับ ไม่มีข้างนะสำหรับเสื้อ Looney Tunes เก่าๆ นี่เป็นตะเข็บด้านล่างของตะเข็บเดี่ยวนะครับ เช็คไว้เพื่อเราจะได้รู้ว่าได้ทำชายมาหรือไม่ได้ทำมานะครับ มาเราไปดูข้างในนะครับ ความจมของสกรีน อันนี้ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้ด้วยลาย Shadow นะครับ มันจะเป็นลายที่ลงบางๆ มันจะไม่ค่อยมีจมเท่าไหร่ มันจะจมไม่ค่อยเห็นมาก เพราะว่ามันจะเป็นลายบางๆ แต่ก็ถือว่าจมอยู่พอสมควรเลยนะฮะ เราไปดูลายหลังกันนะครับ ขอพลิกเสื้อแป๊บนึง สำหรับด้านนี้จะเป็นลายหลังของ Shadow ม่วงตัวนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันยันแขนเหมือนกัน จะเป็นเงาเงาม่วงๆตรงแขนจนถึงสุดแขนข้างนี้นี่นะฮะ เป็นม่วงๆเหมือนกันนะ แต่อาจจะแสงเราอาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่ แล้วมาดูที่สกรีนนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีรอยสกรีนแตกร้าวเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มาดูที่ชื่อนะครับ อันนี้ผมอ่านไม่ออกนะ มันแปลมันอ่านว่าอะไรวะ เออช่างแม่ง เนี่ยฮะตอกปีมันจะอยู่ซ่อนๆนะ ตอนแรกผมมองไม่เห็นนะครับ นี่ตอกปี 1995 นะครับลิขสิทธิ์ Warner Bros เหมือนกันนะ แล้วเรามองจากด้านในทะลุไปด้านหน้าเสื้อนะครับ ก็จะเห็นว่าสกรีนมันก็ไม่จมเช่นกันนะ แต่ถามว่ามันก็จมอยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าลาย Shadow มันจะเป็นลายที่วางสกรีนบางๆนี่นะฮะ มันจะสกรีนบางๆ เหมือนเป็นเงาๆอะฮะ แต่มันก็จะเข้มนิดนึง นี่แหละคือเสน่ห์ของ Looney Tunes Shadow ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเสื้อ Looney Tunes นะครับเป็นคอลเลกชัน Shadow นะที่ซึ่งเป็นสีม่วงนะครับอีกลายหนึ่งผมก็มีนะแต่เป็นแทสกับแฟนแต่เป็นสีฟ้านะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าชอบกดถูกใจกดติดตามนะครับสวัสดีครับ